เก็บ
ค่ะ
อานมัสการครับปูครับ
กราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ครับบัดนี้มาตามกลางโค้งน้ำปูที่บัดนี้กลางโค้งบ่แม่นบ่แม่นโค้งสุดท้ายวันต่อไปต้องงวดเก่าแล้วเหลือกลางโค้งบัด ถ้าเทียมีความคืบหน้าเปลี่ยนแปลงนะปูเนาะ
แม่น
มีเปลี่ยนแปลงไหนเอ่อบ่ปูหลังจากเฮาให้ต้องงวดไปปู
แล้วมีเปลี่ยนแปลงจังซี่ล่ะ เอาสามตัวให้
โอ้งวดนี้มีสามตัวนำ
นี่สามตัว เข้าตลอดปีสถิติมันเดินดี
ครับ
แต่ว่าบ่บ่เคยให้สามตัวเสียดอก
ค่ะ
โอ้ปูโดยส่วนมากแล้วปูสิบ่ได้ให้สามตัววันเถอะ
มานี่เห็นว่าปีหกสี่ ปีหกหกสี่ฮอดหกห้านี่ ยังบ่ทันได้หลุด เลขสามตัว
ครับ
หลักสิบหลักหน่วยหลักร้อย หลักร้อยงวดที่ยี่สิบเก้า
ครับ ปกติเลขสามตัวนี่ปูปูปูได้เฮ็ดมาเรื่อยๆบ่
เรื่อยๆบ่ปล่อยเพีย
แต่ว่าหังบ่ได้ปล่อยเกีย มีเที่ยวนี่เลยปล่อยเป็นหยังคือมั่นใจอยากปล่อยสามตัวบ่นี่ปู
แม่น มันนั่นด้วย
เออเออนั่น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 โอ้ตบมือจักบาทกันซั่น
คนทุกข์คนยากมันหลาย
เอ่อนั่นรวยนะปูเนาะสองตัวมันนั่นรวย
อ่า เรียกงานการก็บ่ได้เฮ็ด
ค่ะเอา
นั่น
เออเนาะตกงานเป็นละนาวว่าว่า
นั่นเอาเอาปานนี้ละปู
ค่ะ
เอาปานนี้ล่ะ
คักแล้วบัดนี้โอ้ยถูกใจแห้งคลิปนี่
ก็เลยให้พิจารณาเบิ่ง งวดแรก อ่าของ
วันแรกเนาะ
อ่าสถิติเดินดีดีสถิติงวดที่ยี่สิบเจ็ดละ เขาเอาตามตัวนี้มันสถิติหน่อยหลักสิบงวดที่สามสิบสามหลักหน่วยงวดที่ยี่สิบเจ็ดหลักร้อยงวดที่ยี่สิบเก้า
ครับ
มาประกอบให้
ครับ
เห็นว่ามันเดินดี ปีหกสี่ยังไม่หลุด
ครับ
ฮอดหกห้าอันนี้ปีหกสี่หกห้าก็บ่ทันได้หลุดคือกันล่ะนี่ล่ะ
ครับ
สาเหตุที่มันมาวงกลม
ครับ
หกสี่ถึงหกห้ายังไม่หลุด วันที่สิบเจ็ดล่าง
ครับ
เขาเอาเขาเอาหกตัวนี่ กลับให้เสีย นายคนบอกกลับนะ
เอา
ปกติมันกลับเป็น
อืม
ค่ะ
มันกลับได้แต่ว่าส่วนมากมันบ่ออกตัวกลับ
ครับผม
นะมันจะมีมาเป็นระยะ สิบงวดสิบ สิบงวดสิบเจ็ดงวดจังสี่ยังออกตัวกลับทีนึงจังซี่นะ
ค่ะ
เขาก็เลยว่าเน้นตัวตรงไม่เสือ
อืม
เอา
แต่ว่ามันออกตัวกลับได้ แต่ว่าสูตรนี้งวดก้อนนั้น งวดที่ยี่สิบแปดออกตัวกลับ
ค่ะ
โอ้สามสิบแปดงวดยังไม่ออกตัวกลับงวดที่สามสิบแปดออกตัวกลับงวดนี้งวดที่สามสิบเก้า
ค่ะ
มันนี่ ก็เลยเอาสูตรนี้มาใส่เดือนดีกัน ทั้งปี
อืม
มันเลยมาส้นกันที่แปดสี่แปดห้า เป็นสาเหตุที่วงกลมตัวนี้
อืม
กลับด้วย
อืม
แปดสี่แปดห้ากลับด้วย
กลับกันไว้ อันนี้มันเป็นหลักร้อย มันก็เป็นหลักอันนี้ก็คือตัวนี้
อืมคันคัน
ที่ไม่หาคู่
คันสมมติว่าบนนี่คันคันมาตัดออกแล้วนี่มีมีอยู่แค่หาคู่นะปูเนาะ
เขาเนี่ยเอาเอาสองเอาสามมาใส่ หลักร้อยอีกสิ
อืม
สองกับสามหลักร้อยเป็นงวดที่ยี่สิบเก้า
เป็นงวดที่ยี่สิบเก้านะปูเนาะ
มันเดินดีอยู่เด้หลักร้อย
ครับ
งวดที่งวดหนึ่งห้าเก้ากะ เด่นให้หนึ่งนะหลักร้อย
ครับ
งวดที่ผ่านมาเด่นให้สามหลักร้อย
ครับ อืม
วิ่งสามบนล่าง คำว่าบนล่างหมายถึงว่าบนหลักร้อยจะซื้อเน้นให้เลยนะ
อืม
สามห้องเป็นว่าว่างไว้ทั้งหน่วยมันเนาะ
ครับผม
นั่นแหละ
โอ้ยว่างวดนี้เป็นงวดพิเศษตัวนี้
งวดพิเศษ
ปล่อยปล่อยมาจากงวดละปูตั้งแต่เลขให้เลขสามตัวบนมานี่ นี่งวดแรกกันมาปู
แม่นให้ให้ที่แรก
ให้เที่ยวแรกให้ครั้งแรกเนาะ
เขาจะไม่ต้องรุ่นกันเล่นนี่คือ
อืม
รุ่นเล็กๆน้อยๆไป ก็ดีดี
กันแนวโน้มมันดีวันต่อไปหมายถึงว่ามันเข้าดีก็เลยเอามาปล่อยให้เอฟ
เขาดีเขาดี
ซี เนาะเป็นแนวทาง โอ้ยมักด้วนแล้ว มักแต่ว่ามันน่านรวยนี่ล่ะปูอืมกันให้สองตัวมันน่านรวยสามตัวมันจัง
นั่นละ ไอ้สามตัวมันนั่นด้วยว่ะ
<laughs> ตีไงมันแขนๆแล้วเนาะปูเนาะ
งาน ลงทุนหน่อยได้หลาย
อืมนั่นเห็นบ่โอ้ยสาธุแม่งวดที่มานี่เลขปูที่ศูนย์เข่าสามตัวตรงเป๊ะจักบาทได้ไหมเนาะ
เฮ่งๆปังๆให้ก็เจ้าไง
ครับ อืมได้เฮจนจักบาทได้ไหม บาทนี้ก็สิได้มากางเต็นท์นอนอยู่ข้างวัดปีละบัดนี้หนีไปไสบ่ได้ตาทายแต่ปูอยู่นี่
ก็วัดเจ้าวัดเย็นอยู่พี่ละเฮา
เออ <laughs> ใหญ่สัมมโนครัวมาพี่ก็ดีบ่ คักปานหยังบ่
อันนี้ของเซียนอุดรเพิ่นดอก
โอ้อันนี้ของเซียนอุดรเนาะโอ้โอ้โอ้เอาออกได้ซั่นโอ้เนาะของเซียนอุดร
เออเพิ่นว่าเฮ็ดไง เพิ่นมาวิเคราะห์ใส่กันกับหมดพอสัตว์
อืม ครับไม่มีข้อใส่กัน
อืม
ก็หลักแปดก็มีมากคือกันอยู่เนาะปูเนาะ อืม หลักแปดก็ได้มากคือกันอยู่ โอ้สีนี่ซกอยากไล่ตายจังหน่อยเนาะปูเนาะ
เอออันอันนี้อันสีสูตรเทียบดอกมันเลยไล่ตานะจังหน่อย
ครับผม ครับผม
อืมลบตาเจ้ามือจังหน่อยเนี่ย
อืม <laughs> ปีหกสี่หกห้า
ถึงหกห้า
อ่า
ยังไม่
ยังไม่หลุดนะครับ ปีหกสี่หกห้ายังไม่หลุด อ่า
เฉพาะสูตรเต็มมาเล่น
ครับผมอันนี้คือสูตรเต็มทุกตัว
ทุกตัวทุกตัว อืมทุกตัว
อืมแต่ว่าตัดแล้วเหลือยังสั้นเนาะปูเนาะ
เหลือสำนัน
โอ้ตัดแล้วเหลือซ้ำนั่นล่าง
เหลือเหลือในวงกลม
ครับผม ล่างบนชัดเจนนะครับพ่อพี่น้องล่างเป็นล่างบนเป็นบนเด้อ
เออแยกบนล่าง
ครับผมหรือผู้ใดสีซื้อล่างเป็นบนบนเป็นล่างป้องกันการ อ่าสูญเสียโอกาสกับว่าว่ากัน อืมขันมักเนาะขันมัก อืมชอบก็จัดขัดก็ผ่าน อืมแต่ว่าปูก็เน้นให้จังซี่แหละหรือว่าผู้ใดสิเอาสูตรเต็มไปเปรียบเทียบกันกับที่ได้มาจากหม่องอื่นเอาไปเปรียบเทียบไป
แม่น
วิเคราะห์ใส่กันอันนี้ก็บ่บ่ว่ากันอันนี้ก็มีสูตรเต็มให้พร้อม
อืมอันนี้เขาเด่นเด่นศูนย์กับแปดมันก็เด่นดีของมัน
ครับผม
ศูนย์กับแปด อันนี้ วิ่งสี่กับห้า
วิ่งสี่กับห้าที่
แม่นมันมีแต่สี่กับห้า
โอ้ โอ้บ่ได้บ่ได้เขียนไว้เนาะอันวิ่งเนาะปูเนาะ
ล่าง ต้องงวด
วิ่งสี่กับห้า
หม้อหม้อเขียนจับคู่ให้แล้ว
อืม โอ
วิ่งสี่กับห้าล่างบนบ่ค่ะ
้ วิ่งสี่กับห้าเป็นล่างเป็นบนบ่ปูนี่
อันนั้นล่างซื่อๆล่างซื่อๆ
ล่าง
วิ่งสี่กับห้าล่าง
แต่ว่า มันวิ่งต่อวิ่งนั่นแหละเอามาประกบกัน
อืม
มันวิ่งเจ็ดแปดเก้า
ค่ะ
ไปจับคู่กับสี่กับห้า
อืมครับผม
งวดที่แล้วเนี่ย มันวิ่ง แปดเก้าศูนย์จับคู่กับสาม มันเลยเป็นศูนย์สาม โอ้ยศูนย์สาม ศูนย์สามแล้วก็แปดสามเก้าสามมีสาม
เลขสามตัวเท่านั้นเลขสามคู่
แม่สามตัวตัววิ่งอีหลีของมันก็คือเจ็ดแปดเก้า ไปจับคู่กับ ตัวเด่นสี่ห้า
อื
คือมันเลยเป็น
ม
มันเลยเป็นหนึ่งคู่
ครับผม
เป็นหกคู่พร้อมตัวกลับ
ครับผม
งวดก่อนมันเด่น มันเด่นสาม เลขวิ่งก็คือแปดเก้าศูนย์
ครับ
มาตัว
อืม
แต่มาจับกับสาม นั่นแหละ มันจะเป็น ศูนย์สามแปดสามเก้าสาม
ครับผม
แต่ว่าเฮาเอาเฮาเฮาเฮ็ดแต่ตัวตัวตรงมันเห็นมา
ครับ
นั่นแหละพร้อมตัวกลับมันสิเป็นจังซี่
อืม
งวดก่อนมันสิเป็นสามคู่มันสิเป็นหกคู่งวดนี้มันมันเด่นสองตัว
ครับ
งวดก่อนมันเด่นแต่สามงวดนี้มันเด่นสี่กับห้า
ครับผม
มันเลยเพิ่มเข้าไปอีกเลยเป็นพร้อมตัวกลับเป็นสิบสองชุด
อืม
มันหกคู่ตรงๆของมันนั่นแหละ
เอาง่ายๆว่าคันคันบ่เขียนตัวกลับใส่นำก็บ่เลขหลายดอก
แม่น บ่หลาย
อืม ผู้ใดมากลับก็กลับบ่มากลับก็บ่เป็นหยังคันบ่ย้านพลาดโอกาส
แม่น
เนาะ
ท่านละตัวตรงมันคือตัวแถวหน้า
ครับ ตัวตรงอยู่อยู่ไฟทั้งหน้านี่เนาะปูเนาะ
แม่นตัวตรงมัน
โอ้ตัวกลับอยู่ฝั่งนี้เอ้า
แม่นแต่วันออกได้ทั้งตัวกับตัวตรงมันนั่นแหละ
ครับผม แต่ว่าก็ผู้ใดมักซื้อตรงก็ซื้อนะครับผู้ใดบ่อยากพลาดก็ซื้อกลับนำก็บ่เป็นหยัง อืมซึ่งมีโอกาสเปลี่ยนไปได้ทั้งไปทั้งกลับปูวางสั่น
แม่น
ซึ่งแต่ว่าตัวเน้นก็คือตัววงกลมอยู่ทั้งพี่เด้อบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเด้ออยู่ทั้งเทิงพี่ล่างตัวเน้นก็คือแปดสี่กับแปดห้านะครับตัวรองคือศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้าแล้วก็แปดหกครับพ่อแม่พี่น้องครับ แต่ว่าบนนี่ปูยังบ่วงบัดนี้ ในส่วนบนนี่ปูบ่วงมีมีวงให้บ่ปูนี่ บน
รอบเบิ่งแล้วกัน
เนาะรอเบิ่งกันเนาะปูเนาะ อืม
แต่ว่าที่แน่ๆมันออกแต่ในวงกลมมัน
มัน มันออกก็สิออกแต่ตัวเน้นเท่านั้น
งานปีหกสี่ตัวนี้ปีหกสี่กับบอรุดตัวนั้น <coughs> ปีหกสี่กับบอรุดคือกัน
ครับผม
นี่แหละจนฮอดหกหาสองงวดที่ผ่านมานี่มันสิมันสิออกตอนนี้ยังสิล่ะ
ครับ แล้ววันนี้เคยบ่ล่างมาเป็นบนบนเป็นล่างจังซี่น่ะปู่
ออกน้ำกัน
ออกนำกัน
แม่น
อืม
กันก็ยังก็จังเจ็ดหนึ่งแปดสามได้สองคู่สิล่ะ
โอ
เพราะผลว้งกลมจะเจ็ดหนึ่ง
ครับ
แปดสามมันออกลางเจ็ดหนึ่ง
ครับผม โอ้โอ้
เป็นว่า
ครับ
มันจะเป็นลักษณะนี้
อืม ครับ
อันนี้ก็ไม่สิทธิ์ออกบนล่างได้ด้วยกัน
ครับผม
นั่นแหละก็จังหกหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งมันบนออกหกหนึ่งบนออกหนึ่งเจ็ดล่างมันสินะ
เอา ครับผม ครับ
นั่นแหละมันมันมันออกดูดูดิ
ครับ
กันกันกันได้สองคูณสิ
ครับผม
นี่แหละเมื่อวันก็ว่าแน่นอนขึ้นแน่ๆคือล่าง
อืม
บนก็ออกแน่แต่วันก็ล่างงวดก็บ่เขาล่างงวดล่างงวดก็เขาสินะ
โอ้
แต่ว่าที่แน่ๆล่างออกทุกงวด
ครับผม
นี่เป็น
เอาเป็นว่า
เขาเรียนเน้นล่าง
เลขสองสูตรนี่ เข้าดีคือลาง
เขาทุกงวดคือล่าง
เข้าทุกงวดคือลาง แต่ว่าบนนี่ก็มีเข้ามั่งหลุดมั่ง
แมน
แต่ว่าคันเอาง่ายๆว่าคันปู่สิแนะนำก็แนะนำลางพุ่นละ
ก็เลยฟันว่าล่างอย่างเดียว
โอ้นั่นเป็นจังซี่ที่ไปที่มาของล่างอย่างเดียวนะครับเอาก็ถือว่าที่เด็ดของปูสี่ศูนย์งวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกห้านี่ก็ถือว่าน่าสนใจครับพ่อพี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์เป็นแนวทางเบิ่งอ่า
นั่นแหละ อันนี้มันก็เดินยาวๆแหละเป็นงวดที่สามสิบเก้า
แต่ถือกมานี่บ่ปู
แมนสูตรนี้มันเดินได้ดีงวดที่สามสิบ
สูตรล่างสูตรนี้เนาะปูเนาะ
แมนแมนแมน
งวดที่สามสิบเก้า
งวดที่สามสิบเก้างวดที่แล้วงวดที่สามสิบแปด
โอ้
นั่นแหละ
บ่ธรรมดาสามสิบเก้างวดเนาะ
งวด งวดงวดให้หกสามงวดที่งวดที่สามสิบเจ็ดเนาะ
ครับผม
โอ้ยเก้าเก้าสอง
ครับผม
เก้าสองงวดที่สามสิบเจ็ด
อืม
สถิติมันไม่อยู่
โดยส่วนมากกันที่พลาดนี่คือพลาดบ่ได้กลับเท่านั้นที่น้องปูนั่นบ่
แม่น
ไอ้ผู้ผู้ผู้ที่ซื้อพลาดว่าพลาดคือพลาดบ่ได้กลับเท่านั้น
นี่คืองวดที่สามสิบหกที่เป็น
โอ้นี่คือคืองวดเก่าเนาะ
งวดที่สามสิบ แม่น
อืม
งวดที่สามสิบหกมัน
ครับ
มันก็ออกตัวกลับสิ
ออกตัวกลับ
เขาเขาบอกได้แน่เนี่ยอันนี้คืองวดที่สามสิบเจ็ดมันจะเป็นสิ
ครับ งวดที่สามสิบเจ็ดงวดนี้ออกเก้าสองแต่ว่าถือว่าเลขหกหางออกนี่มันมันธรรมดา
แม่น ถ้า ถ้าหกกับเจ็ดไม่มามันจะมาเก้าสองเก้าสาม
ครับผม
เขาก็วางสี่นะ
เลขหกหางแตกนี่มันเป็นธรรมดาที่เลขร้อยโตเนาะ
บานในเขาว่ามันเดินเงาเขาเขาเลยมาเฮ็ดเพิ่มเก้าหกเก้าเจ็ด
อ
ก็จะพันมาหลุมตัดตัวนี้
ืม ครับผม
นั่นแหละ อันนี้คืองวดที่ผ่านมาก็เป็นในลักษณะนี้
ครับผม เลขงวดที่ผ่านมาได้มา
เออเฮามาเน้นสุดๆคือศูนย์สามแปดสาม
โอ
เป็นงว้ดที่สามสิบแปดใช่ไหม
ครับผม
งวดที่สามสิบแปดอันนี้มันได้เป็นงวดที่สามสิบเก้าบ่เขียนซ้ำ
ครับผม
อืม
งวดที่สามสิบเก้าถ้ามันออกก่อนก็จะเขียนใส่เนาะปูเนาะ
บ่เขียน
ฮะว่า
<laughs> เพราะว่าสมมติมันเบิดแล้วหมองนี้
โอ้ <laughs> อืมเอา
นี่ล่ะมันจะเป็นลักษณะนี้มันเฮาเลยเอาสูตรนั่นที่บ่ผิดจักจักงวดคือกันนี่มาเทียบออกมามันสิโอ้มันก็เข้าแต่ในวงกลม
ฮะ ครับ
ตลอดปีหกสี่
อืม
ออกแต่ในวงกลมล้วนๆก็มีออกตัวกลับมั่งอิหยังสินะแต่ว่าตัวนี้ออกตัวตัวสูตรนี่มันสิมันสิออกบ่ออกตัวกลับจักเทื่อมันหัวตะกลับงวดที่สามสิบแปดในวงกลมเด้
ครับ อืม ครับ
เฉพาะที่เฮายิงวงกลมนะ
ครับครับ
ออกในวงกลมงวดที่สามสิบแปดออกตัวกลับ
ครับ
งวดที่สามสิบเก้าเฮาก็มาลุ้นตัวที่ออกไปแบบใดนั่นล่ะก็เรียนแนะนำว่า
ครับผม
กลับด้วย <laughs> ล่าง เพราะว่ามันเห็นแล้วงวดตรงใดนะนี่แหละ
ครับผม
เฮาก็เลย
อย่าลืมกลับนำเด้อตี
แต่ว่าบนนี่ยิงตรงๆบนออกแต่ตัวตรง
ครับ บนนี้คันได้มามาตัวตรงเลย
มาตัวตรงเลยเพราะว่าแปดนี่แปดนี่มันมันวิ่งแปดอยู่เด้
ครับ
แต่ว่าแปดบ่มีในหน่วยมีแต่ในหลักสิบเห็นมันนี่
ครับ
นี่ในหลักสิบเลยว่างไว้สิบ
อืม
หน่วยไม่มีแปดก็เลยว่างหลุดลงมาเลย
ครับผม
เข้าทุกงวดด้วยกัน
อืม
สูตรนี้เดินดี
ครับ
นั่นแหละ
เนาะ
ปีหกสี่หกห้ายังไม่หลุด
ครับผม
เขาก็เลยเน้นให้หลักแปด
ครับ
มันปัญหาตัวนี้มาขอว่าเขียนแยกนะครูจะได้แยกให้ว่า
โอ้ อ่าอ่า
เศร้านี่
ชัดเจน ชัดเจน เอาจังที่กับเลขสามตัวผู้ใดมักตัดสองตัวท้ายก็ดึกลงไป
นั่น
เนาะคันผู้ใดบ่มักสองตัวก็ซื้อสามตัวรถก็บ่เป็นหยัง
เออ
อืม เอาแล้วแต่สะดวกผู้ลงทุนรถวันต่อไป
แล้วแต่สิพิจารณา
ครับผม เอาก็ได้ความชัดเจนจากผู้ที่ศูนย์แล้วนะครับพ่อพี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์เป็นแนวทางเบิงนะครับ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับพ่อพี่น้องครับ เอาบัดนี้ก็สิขอบคุณปูตอนตัวบัดนี้
จ้ะขอบคุณค่ะปูค่
อ่า อ่าขอบคุณปูหลายๆครับ
เรียนพร
ะค่ะปู